สวัสดียอมด้วยนะครับผมตอนนี้เกมไหมครับนะครับก็อยู่กับ EP ที่ 5 แล้วนะครับกับ Minecraft สอนสร้างบ้านของชาวบ้านนั่นเองนะครับผม ก็มาถึง EP ที่ 5 แล้วนะครับก็คลิปนี้ก็จะมาสอนสร้างบ้านหลังนี้เลยนะครับก็เข้ามาดูในบ้านก่อนนะ ในบ้านก็จะประมาณนี้เนาะเป็นบ้านของ นักยิงธนูนะครับหรือว่าเรียกว่าคนเนาะ นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวตรงนี้ต้องเติมมันก่อน ไอ้หายลืมนะครับ ก็เป็นบ้านของผมเขาเรียกว่านักยิงธนูก็แล้วกันเนาะ ก็ไปเริ่มสร้างกันเลยเป็นบ้านหลังเล็ก ที่แบบ หลังเล็กมากนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็วางบล็อกไม้โอ๊กขึ้นมา4บล็อก1 2 3 4นะครับ ตรงนี้ก็วางเยื้องๆมาอีก4บล็อก1 2 3 4เว้นไป3วางขึ้นมา4เดี๋ยวเราต้องมาทำตรงนี้อันนี้เว้นไป3วางขึ้นมา4อันนี้ก็เยื้องๆกันมาอีก แล้วก็เว้นไป3วางขึ้นมา4นะครับ ก็จะประมาณนี้ จากนั้น เราก็มาทำในส่วนของฐานบ้านนะทุกคน ฐานบ้านเลยทีเดียวเชียว ฐานบ้านกันเลย ตรงนี้เราก็ เดี๋ยวพื้นนี่เราจะต้องทุบออกนะครับ อันนี้ผมได้เปลี่ยน shader แสงเงาไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรวะ texture pack ใช่ไหม นะครับผมได้เปลี่ยนไปมันอันนี้มันไม่ถึงแม้มันจะไม่มีแบบเป็นพวก เป็นเงาของบล็อกเป็น ใบไม้ขยับได้อะไรประมาณนี้มันไม่มีนะครับแต่ว่า มันสวยดีนะทุกคนดูบล็อกพวกแบบพวกบล็อกนี่สิ แม่ก็สวยดีนะครับผมชอบนะทุกคนถึงแม้มันจะ ไม่มีแบบพวกเนี้ยก้อนเมฆก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะ ใบไม้ก็จะประมาณนี้ ก็สวยนะครับถือว่าใช้ได้นะผมก็เลยเอาอันนี้ เนี่ยดูสิผมชอบบล็อกไม้โอ๊กนะทุกคนของ texture pack อันนี้ มันงามนะครับผมมันถูกตากูนะมันถูกตากู นะครับ กูเลยเอานี้นั่นเอง โอเค จากนั้นเราก็ใช้บล็อกไม้โอ๊กแปรรูปวางเป็นตัวบ้านประมาณนี้นะครับเราใช้บล็อกหินรองแบบนี้ จากนั้นก็มาทำในส่วนของโครงหลังคาบ้าน โครงหลังคาอันนี้เราจะใช้เป็น อันนี้นะครับเป็นบล็อก ขั้นบันไดไม้สนนั่นเองนะครับ ก็เช่นเคยนะครับขอบก็เป็นไม้สนตรงกลางก็เป็นไม้โอ๊กนะทุกคน ก็เหมือนเช่นเคยแหละ แม่ ดูก็น่าจะรู้ ลืมไม่รู้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวกูเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย เป็นหาอะไร อันนี้เราก็วางประมาณนี้ใช่ไหม ก็มาทำอีกด้านหนึ่ง หลังคาอันนี้ก็สร้างง่ายนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย รับรองว่าไม่มีผิดแน่นอนนะจ๊ะ แม่ พี่จะทำให้ดีที่สุดแล้ว แต่ถามว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรก็ ไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรครับ แหมไม่มีอะไรทำก็พูดแบบนี้ไป นะครับเหมือนคนบ้านั่นเอง ไอ้ชิบหาย แหม่อยู่ๆมาว่าตัวเองบ้าซะแล้วด้านหลังตรงนี้เราก็ทำเป็นบล็อกไม้ บล็อกขั้นบันไดไม้สนกับหัวแล้วก็ ตรงกลางเราก็ใส่เป็นบล็อก slab นะครับผม ประมาณนี้นะ มันก็สวยดีนะครับ ตรงนี้เราก็ใส่เป็น บล็อกขั้นบันไดไม้โอ๊กกับหัวนะครับ นะครับแม่กูก็นะครับอยู่นั่นแหละ แม่จะทำไงได้คนมันมีมารยาทคนมันมารยาทดีโอ้โห คนมารยาทดี แม่มารยาทมึงนี่ดีจริงๆตรงนี้เราก็ปิดไปแบบนี้ก่อน แล้วก็ปิดไป จากนั้นบนนี้เดี๋ยว เรามาทำอันนี้ก่อน ทำตรงนี้ก่อนใช่ไหม ส่วนตรงนี้เหรอ เดี๋ยวทำด้านหน้าก่อนด้านหน้าทำตามผมเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ จากนั้นตรงนี้เราวางบล็อกอันนี้ไปก่อนแล้วก็ ใช้บล็อก ไม้สนกับหัวแบบนี้บล็อกขั้นบันไดไม้สนนะครับผม รับรองกูจะไม่พูดผิด อีกแล้วนะครับ พยายามไม่พูดผิดพูดถูก พูดผิดบ่อยไม่ได้ เดี๋ยวคนดูรำคาญแม่มันน่าจะรำคาญตั้งแต่กูร้องเพลงอะเนาะ เพลงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ นะครับกูนึกอะไรได้กูก็พูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อย ไปเรื่อยไปเปื่อย เดี๋ยวนะจ๊ะ ตรงนี้เราปิดแบบนี้ไปก่อน แล้วเราก็กลับหัว ใช้บล็อก ขั้นบันไดไม้โอ๊กกลับหัวตรงนี้ ประมาณนี้ นะครับส่วนด้านในตรงนี้เราก็ใช้เป็นบล็อกไม้โอ๊กที่ยังไม่แปรรูปนะ ใส่ไปประมาณนี้ ให้มันเป็นคานบ้านประมาณนี้เนาะ เขาเรียกว่าอะไรวะเป็นแบบไม้ที่มันเป็นไม้อยู่ข้างบนนะเอาเป็นว่าให้มันดูสวยนั่นเองนะครับ ตรงนั้นก็ปิดไป ส่วนตรงนี้เหรอ ตรงนี้ ตรงนี้เราทำประมาณนี้นะ อันนี้เราก็ปิดไปแบบนี้ ใช่ไหม ฮะ ใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว น่าจะใช่ ประมาณนี้ แบบนี้เลยนะครับ ตัวบ้านก็เสร็จไปแล้ว จากนั้นเดี๋ยวตรงด้านล่างตรงนี้เราก็ใส่เป็น บล็อก slab เป็น slab แหมไม่ใช่บล็อกสิเป็น slab ไม้สนนะครับใส่แบบ ปิดไปแบบนี้ให้มันเชื่อมต่อกัน นะครับตรงไหนใส่ได้เราก็ใส่ไปตรงไหนใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่นะ ทุกคนครับ ประมาณนี้เลย จากนั้นด้านหน้าเราก็ ทำแบบนี้แล้วก็ เอาประตูรั้วมาใส่แบบนี้นะครับให้มันดู สวยงามนั่นเองนะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้มันสวยงามนะครับอีกแล้วเหรอมาเพื่อมันสวยงามอีกแล้วเหรอ บางคนก็จะถามแบบนี้อ้าวแหมถ้าไม่ใส่เพื่อความสวยงามแล้วจะใส่ทำเพื่ออะไร ฮะ จากนั้นตรงนี้เราก็ใส่เป็น บล็อก ขั้นบันไดไม้โอ๊กกลับหัว นะครับตรงนี้ด้วยอันนี้ มึงเริ่มมันเลงแล้วใช่ไหม อะไรถามว่าอะไรหมาสิครับแถวบ้านกูเนี่ย เตรียมหอนแล้ว จากนั้นเราก็เอา slab ไม้โอ๊กมา slab door ไม้โอ๊กนะครับประตูไม้โอ๊ก แล้วก็ เป็นกระจกแผ่นนะครับ บอกแล้วคนมันมารยาทดีนะครับกูก็นะครับอยู่นั่นแหละ รู้สึกว่าด้านในจะวางผิดไหม ฮะ จากนั้นตรงนี้เราก็ใส่เป็น slab door ไม้ โอ๊กนะครับผมเพื่อ ให้มันแบบ ดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ กูพูดจนติดปากแล้วเนี่ยนะครับ แหมพูดนะครับยังบ่อยไอ้ชิบหายแต่แบบตัวเองพูดคำหยาบมากมาก ไอ้ห่า อ่ะ ตัวบ้านก็เสร็จไปแล้วนะจ๊ะก็ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราใส่ตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ตรงนี้ ตัวบ้านก็เสร็จไปแล้วนะครับก็เหลือ สนามยิงธนูนะทุกคน เราก็มาเอาอันนี้มา เอารั้วไม้โอ๊กนะครับ slab door ไม่ใช่สิเป็น ประตูรั้วมา แล้วก็ เป็นบล็อกหิน ฮะแล้วก็มีอะไรอีกว่า อันนี้ด้วยอันนี้เดี๋ยว ไอ้ชิบหายนี่แม่เอาออกทำไมแล้ว เอาเบ็ดตกปลามาทำเพื่ออะไรเนี่ย อ่ะ เอาบล็อก ขั้นบันไดไม้โอ๊กมา จากนั้นก็เอาอันนี้อีก อันนี้เป็นโต๊ะของ อันนี้สิ แล้วก็ท็อตมา แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ ไหนอยู่ไหน อันเนี้ย มันเป็นเป้า เป้าของ เป้าธนูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับมันเหมือนเป้าธนูนะครับ กูเลยเอามา เดี๋ยวขอปรับเป็นตอนเช้าก่อน จากนั้นเราก็วางรั้วมาสัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ก็พอ ไม่ต้องให้มันมาก จนเกินไป นะมันจะดูยาวเกิน จนเกินไปนะครับมันจะดูยาวจนเกินไป แล้วมันจะไม่สวยนั่นเองนะครับ แล้วกูก็บ้าอยู่อย่างเงี้ย จากนั้นพื้นอันนี้เราจะวางบล็อกหิน สับวางแบบนี้เลยนะครับ เราจะวางสลับไปเลย นะทุกคน ไม่ต้องให้มันไม่ต้องวางหมดก็ได้ ถามเพื่ออะไรถ้าถามว่า ทำเพื่ออะไร ก็ อีกแล้วใช่ไหม ก็ให้มันสวยนั่นเองนะครับ แหมถ้าไม่ทำให้มันสวยแล้วจะทำเพื่ออะไร ฮะโอ้โห คนดูบอก เดี๋ยวพวกมึงจะบอกกูยังไม่ได้ถามอะไรเลยนะ มันก็ พูดขึ้นมาอีก ไอ้บ้า ประมาณนี้นะครับแม่วางเหมือน สนาม เขาเรียกว่าอะไร หมากรุกเลยเนาะแหม หมากฮอตนะทุกคน อันนี้ แล้วก็วางรั้วเข้าไปอันนึง ใช้เป้าอันเนี้ยวางแล้วก็ใช้เป็นสลับดอไม้โอ๊กนะครับปิดไป ทั้งสี่ด้าน ด้านข้างแล้วก็ด้านบนแบบนี้ด้านหลังด้วยนะครับ เหลือแต่ด้านนี้ก็พอ ตรงนี้เราก็ใส่เป็นเก้าอี้ทำเป็นเก้าอี้นะแล้วก็โต๊ะอันนี้ของ นักยิงธนูของชาวบ้านเนี่ยเอามาอันนึง กูไม่รู้นะครับว่าเขาเรียกว่าอะไร แล้วก็ใส่ท็อตเข้าไปสัก2อันตรงนี้ อันนี้ด้วยตรงนี้ด้วยนะครับ ให้มันดูสวยนั่นเองไม่ใช่สิแม่ให้มันดูสว่างตานะครับแล้วก็ฝนก็ตก นะขอปรับให้ฝนหายก่อนแม่จะเสร็จอยู่แล้ว มาแต่พูดอะไรปัญญาอ่อนอยู่นั่นแต่กู เอา ต้นโอ๊กมา เอาอันเนี้ยปุ๋ยมา อะไรว่า เอาพลั่วมาทำทางเดินนะครับอีกแนวใช่ไหม แล้วก็ จะมีกองฟืนหน้าบ้านด้วยนะครับ เพื่อให้มันดู มีอะไรขึ้นมาหน่อย เอาไม้โอ๊กมา เสบดอด้วย เสบดออยู่ไหนอยู่นี่ แล้วก็กองไฟ นะทุกคนเอากองไฟมา กองฟืนกองไฟอันเนี้ยมา เดี๋ยวมันต้องเอา ขั้นบันไดหินมาด้วยนะครับ บล็อกขั้นบันได หินนั่นเองนะครับ วางต้นโอ๊ก สองต้นแบบนี้ ให้มันเป็นต้นใหญ่ๆเลยนะ ระดับเราแล้วมันต้องใหญ่นะครับ ถ้ามันน้อยมันน้อยมันไม่สวย นี่น้อยๆไม่ได้ ต้องใหญ่เท่านั้น ระดับข้าแล้วมันต้องใหญ่เท่านั้น <laughs> มา เดี๋ยวปลูกหญ้าก่อนแหมวัวมึงจะมากินหญ้าใช่ไหมเนี่ยฮะกูเพิ่งปลูกก็เนี่ย วัวบอก อะไรกูเดินผ่านเฉยๆไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้มันต้องมีกองฟืนด้วย นะ ฮะ ประมาณนี้นะครับประตูไม่รู้ประตูรั้วนี่ผมวางตรงกับต้นฉบับหรือเปล่า เอาสลับตรงนี้ก็ช่างมันนะครับไม่เป็นไร นะมันก็สวยเหมือนกันเนี่ยมันก็ได้อยู่นะ มันก็ได้อยู่นะครับก็เสร็จกันไปแล้วกับ บ้านของนักยิงธนูนะครับก็หลังน้อยๆน่ารักน่ารัก นี่นะด้านในก็จะประมาณนี้เลย ก็เอาไปตกแต่งกันเอาเองแล้วกันนะครับก็เหมือนทุกหลังนั่นแหละ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วไปแล้วนะจ้า